โอ้โห นี่เหรอสุภาพบุรุษ ช่างกล นี่เหรอสุภาพบุรุษ
ได้ฟังท่านผู้การจ๋อสั่งสอนแก๊งทอนชนของช่างกลปทุมวันแล้วรู้สึกขนลุกซู่ วันนี้แอดมินจะมาเปิดเผยถึงสัญลักษณ์เฟืองบนตัวสมาชิกแก๊งอาชญากรรม ช่างกลปทุมวันว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและบ่งบอกถึงอะไร ก่อนอื่นแอดมินขอกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อติดตามสาระสำคัญต่างๆได้จากช่องข่าวเด่นประเด็นเด็ดชาแนลครับ ช่างกลปทุมหรือสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันโรงเรียนช่างกลแห่งแรกของประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในนาม โรงเรียนอาชีพช่างกล ณ ตึกพระคลังข้างที่ตรอกกัปตันบุตร ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานคร โดยคณะนายทหารเรือนำโดยนาวาอากาศเอก พระประกอบกลกิจ รนและพลเรือสงบจรูญพร รนพลเรือตรีพระยาวิจิรานจักรกิจนามเดิมบุญรอดสวัสดิสุข อดีตผู้บัญชาการทหารเรือ กับเรือเอกทิตประสานสุขรนเป็นผู้ช่วยเหลือในการก่อกำเนิดโรงเรียนด้วยเหตุผลที่ต้องการให้ปลูกฝังอาชีพ ช่างให้กับเยาวชนไทยอีกสองปีต่อมาคืนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงเรียนอาชีพช่างกลจึงย้ายไปตั้งแทนที่กรมแผนที่ทหารบกซึ่งได้ย้ายไปจากบริเวณท่าเรือโรงเรียนราชินีล่างจนปีต่อมาได้โอนโรงเรียนอาชีพช่างกลมาอยู่ในสังกัดกระทรวงธรรมการเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พร้อมชื่อโรงเรียนใหม่ว่าโรงเรียนมัธยมอาชีพช่างกลในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้มีการดำเนินการเช่าที่ดินตรงข้ามสนามกีฬาแห่งชาติของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นวังของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์พระองค์เจ้าสวัสดิโสภณกรมพระสวัสดิวัฒนิวัฒน์เดิมมีเนื้อที่ประมาณ สิบแปด ไร่ได้จัดสร้างอาคารเรียนหนึ่งหลังโรงฝึกงานอีกแปดหลังแล้วย้ายโรงเรียนมัธยมอาชีพช่างกลมาอยู่ที่โรงเรียนใหม่นี้ ต่อมาเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วิทยาลัยช่างกลปทุมได้ยกฐานะเป็นสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันตามพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาระดับปริญญาตรีในสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เปิดสอนปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต และวิทยาศาสตร์บัณฑิต สัญลักษณ์ที่ใช้คือบัวร้อยเฟืองนี่เองจึงเป็นที่มาว่าทำไมเด็กช่างกลปทุมถึงต้องตีตราสัญลักษณ์เฟืองไว้ที่ต้นแขน ตามที่แอดมินได้สอบถามรุ่นพี่เก่าๆของช่างกลปทุมวันว่าเฟืองที่ตีตราเหมือนวัวเหมือนควายที่ร่างกายของเด็กปทุมวันนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรและเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมในคราบนักเรียนนักเลงที่ปลิดชีพครูเจี๊ยบและน้องหยอดของอุเทนถวายหรือไม่อย่างไร เฟืองที่ปรากฏตั้งแต่เดิมที่ย้อนไปเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้วเริ่มมีการทะเลาะวิวาทกับทางอุเทนถวายนั้นช่วงแรกๆการที่จะได้เฟืองมาก็คือจะได้จากการรับน้องกล่าวคือรุ่นน้องที่ได้เฟืองนั้นจะเป็นตัวจี๊ดของรุ่นนั้นๆซึ่งในจำนวนนี้จะมีไม่มากนัก และเอาความสมัครใจเข้าว่าด้วยแต่ส่วนใหญ่ตัวจี๊ด หรือสเปเชียลพวกนี้จะไม่ปฏิเสธการตีตราเฟืองบนร่างกายของตัวเองเด็ดขาดเนื่องจากเป็นการแสดงความเก่าการยอมรับจากเพื่อนๆพี่ๆด้วย ต่อมาเฟืองอื่นๆที่ปรากฏต่อจากเฟืองแรกที่ได้คือเฟืองอันที่สอง อันที่สามหรืออันที่สี่ที่ปรากฏอยู่บนตัวแก๊งสาชนพวกนี้เป็นการบ่งบอกว่าสามารถจัดการกับอุเทนได้กี่ครั้ง อันนี้รวมหมดนะครับไม่ว่าจะบาดเจ็บหรือล้มตาย ดังนั้นเฟืองที่เห็นตามตัวแก๊งทรชนพวกนี้ที่บางคนมีสี่อันย่อมแสดงว่า ต้องมีพฤติกรรมในการเกี่ยวข้องกับคดีทะเลาะวิวาทกับทางอุเทนถวายหรือพัวพันคดีต่างๆที่ทางอุเทนถวายถูกกระทำแน่นอน แอดมินก็หวังอย่างยิ่งว่าน้องๆทั้งสองสถาบันจะสำนึกได้ว่าเรามีหน้าที่อะไร เราคือความหวังของครอบครัวเราคือผู้พัฒนาชาติไทยต้องเลิกยุ่งเกี่ยวกับความคิดที่จะจ้องล้างแค้นได้แล้ว เพราะหากน้องๆจบแล้วก็ต้องทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนกันอยู่ดีจับมือกันตั้งใจเรียน เพื่อเป็นฟันเฟืองในการพัฒนาชาติต่อไปดีกว่าเราต้องดูแลครอบครัวเราอีกเยอะโลกเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่ยุค เก้าสิบ ที่ตีกันแล้วจับไม่ได้ว่าใครทำอะไร สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถทลายแก๊งนี้ได้อาจจะเป็นการยุติศึกสองสถาบันไปเลยก็ได้